คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทาง แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจากละออง channel ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ก็เจริญพร
ค่ะสาธุเจ้าค่ะ ก็เห็นปู่โทรมาคือวันนี้จะมาฟันธงตัวเลขให้ FC ใช่ไหมคะปู่
โค้งสุดท้าย
โอ้ฟันธงโค้งสุดท้ายเนาะปู่เนาะฝันดีไหมคะปู่
ฝันดีฝันว่าตำรวจจับ
อ๋อเจ้าค่ะ
มันเข้าไหมเข้าแล้วปู่ว่า
โอ้ถ้าฝันแบบนี้น่าจะเข้าค่ะปู่เนาะเพราะว่าถ้าใครฝันว่าโดนตำรวจจับก็คงจะโชคดีค่ะแอดคิดว่าค่ะปู่ สงสัยตัวเลขของปู่จะเข้าแล้วเนาะปู่เนาะ
เข้าแล้วนะ
อ๋อ
371นะ
อ๋อค่ะ คือวันนี้มาเน้นให้371ใช่ไหมคะ
371ที่ฟันตรงให้
ค่ะ
81 83
เดี๋ยวก่อนค่ะปู่371วันก่อนปู่ก็ให้731เนาะปู่เนาะ
อ๋อ731แล้วมันกลับไปกลับมา
อ๋อคือวันนี้ปู่มาฟันธงคือ371นะคะ ค่ะ
มี81
แล้วก็81โอ้ยดังมากเลยค่ะปู่81
83
81ค่ะ แล้วก็83
62
ก็ตัวเดิมไม่ใช่บ่ปู่
ก็ตัวเดิมตัวเดิมให้เน้นตัวเดิม ตัวนี้ตัวฟันตรงนะ
อ๋อ
ให้เน้นหนักตัวนี้เลยหนัก
ค่ะ
62 52 35นะ
อ๋อ35ด้วยบ่ปู่
ว่ากันถ้าเล่น3ตัว352
ถ้า3ตัว352อ๋อ
ถ้าเล่น3ตัว ตัวนี้ฟันเป็นล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ52
ค่ะ 352ด้วยเนาะ แล้ว 371ล่ะคะปู่
ว่า ฮะ
แล้ว371ล่ะคะ
3 3 7 1ก็
3
7 6 1ไม่ใช่นะ
5 2อุ้ยทำไมฟันหลายตัวจังคะปู่
อันนี้ตัวกันตัวกัน
อ๋อ ตัวไหนตัวกันคะ
761ตัวกัน
อ๋อตัวเก่าเนาะ761คือตัวเน้นคือ371นะคะ
ของ71มีตัวฟันหนักฟันหนัก81 83 62 52
ฟันหนัก 81 83 62แล้วก็52นะคะ
52 53นี่แหละแค่นี้ตัวฟันหนักเลย
ค่ะ
ฟันให้หนัก
โอ้ยเน้นหลายตัวจังค่ะปู่ FC เขาเลือกไม่ถูก
นี่ เน้นตัวนี้เน้นตัวนี้
ก็
เน้น81
เน้น81เนาะปู่เนาะเน้นเม็ดเดียวพอค่ะปู่
ก็81
ค่ะ
83
ค่ะ
62 52 35 35นี่แหละเน้นตัวนี้นะ
อ๋อ เน้น5ชุดเนาะปู่เนาะ
ห้าชุดนี่เองตัวอื่นไม่เกี่ยวตัวอื่นไม่เกี่ยว
ค่ะ
ตัวอื่นไม่เกี่ยว
อ๋อ แล้วก็3ตัวก็จะเน้น371นะคะปู่ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งคือ352คืออันนี้ตัวรองใช่ไหมคะ หรือว่าตัวเน้นเหมือนกันคะ
ตัวรอง ตัวรองตัวรอง
อ๋อ ตัวรองเนาะปู่เนาะ
ตัวรอง ตัวกัน
ค่ะ ก็ให้ FC ลองพิจารณาดูเนาะปู่เนาะ
ปู่ให้เน้น ก็ให้ปู่ให้เน้นตัวนี้81 83 62 52 35เนี่ยเน้นตัวนี้
อ๋อ เน้น5ชุดเนาะปู่เนาะ
ห้าตัวไม่ต้องเล่นตัวอื่น
ค่ะ คือ
เน้นตัวนี้มันง่ายดี
อ๋อ ค่ะปู่ คือเน้นบนล่างเนาะปู่เนาะ หรือว่าซื้อ
บนล่าง
บนล่างเลยเนาะปู่เนาะ
เน้นตัวนี้
ค่ะ
ตัวอื่นไม่เกี่ยวนะตัวอื่นไม่เกี่ยวนะ761ไม่เกี่ยวนะ
อ๋อ ค่ะ
71อ่ะ
ค่ะ วันก่อนปู่ก็ให้761คือตัวเน้นเนาะปู่เนาะ
ตัวนี้ตัวฟันตัวฟัน
อ๋อค่ะปู่
เปลี่ยนใหม่แล้ว
ก็
731
ค่ะ371ค่ะปู่ เพราะว่าที่แรกปู่ก็บอกว่า371ค่ะ
ก็ครับ 371นะตัวฟันตรงฟันหนัก6
ค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์6 ล้าน
อ๋อ ค่ะ ก็
อันนี้ไปกลับด้วยไปกลับ81 83ไปกลับ
ค่ะปู่ ลองพิจารณาดูเนาะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนเนาะปู่เนาะ เพราะว่า ตัวเลขก็ให้มาวันนี้ก็2ตัวก็ให้มา5ชุดมี81 83 62 35แล้วก็52ให้ไปกลับด้วยนะคะปู่
35
ค่ะ35 53ค่ะ แล้วก็3ตัวเน้นหนักฟันหนักคือ371นะคะ แล้วก็ตัวรองจะมี352นะคะ ค่ะปู่ ก็
ปู่ให้เน้นตัวนี้
ค่ะ
เน้นตัวเดียว81 83 62 52 35
ค่ะปู่
เน้นตัวนี้นะ
ค่ะ เน้นห้าชุดค่ะปู่ แอดวงกลมไว้ห้าชุดค่ะ
ครับ ถ้ามันหัน 81 83 เน้นแค่ 62 52 35
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เน้นแค่นี้เลย จัดเลย จัดหนักจัดเต็ม
จัดหนักจัดเต็มเนาะปู่เนาะ อ๋อ เพราะว่างวดนี้ปู่ก็ฝันดีนะคะ สงสัยตัวเลขของปู่น่าจะเข้าแหละค่ะปู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเข้าตัวไหนเนาะ
หลวงปู่ฝันว่าตำรวจมาจับ
อ๋อ เจ้าค่ะ
จับก็ 7 นะ 71 นะ
ค่ะ ก็ให้ FC ตัดเล่นด้วยเนาะ สำหรับสามตัวค่ะ ก็แล้วแต่ FC จะชอบเนาะ เพราะว่า 37 73 ก็ได้ หรือไม่ 71 17 ก็ได้เนาะ ก็แล้วแต่เราจะชอบค่ะปู่เนาะ
ใครอยากชอบก็จัด
ค่ะ ใครเลยนะคะ ท่านผู้ชม ปู่ฝันดีนะคะ ว่าสงสัยงวดนี้จะแตกอีกแน่ๆ นะคะ เนาะปู่เนาะ ค่ะ แล้วก็ถ้า FC ท่านไหนอยากจะร่วมทำผ้าป่ากับปู่ก็สามารถโทรหาปู่ได้นะคะ 065 103 1739 นะคะ หรือว่า FC จะสะดวกไปก็ไปที่วัดบ้านหนองแคน ตำบลโสกนางขาว อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายนะคะ ก็จะทำบุญทอดผ้าป่าในวันที่ 26 มกราคม พ.ศ. 2565 นะคะปู่
ค่ะ
ค่ะ ถ้า FC โชคดีก็เผื่อว่า FC อยากจะร่วมบุญก็สามารถโทรหาปู่ได้เนาะปู่เนาะ ค่ะ ค่ะ ก็ให้ปู่อวยพรให้สมาชิกช่องหน่อยค่ะปู่
คณะปู่จะให้พร
เจ้าค่ะ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง จงสำเร็จ สำเร็จ
สาธุ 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 เจ้าค่ะ แอดก็ขอบคุณปู่มากๆ เจ้าค่ะ ที่แบ่งปันตัวเลขความฝันให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะเจ้าค่ะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆ รวยๆ ยกช่องนะคะปู่
แตกแน่นอน แตกแน่นอน
โอ้ แตกแน่นอนเนาะปู่เนาะ
ค่ะ มาตำรวจมาจับปู่วะ
ค่ะ ขอบคุณปู่มากเจ้าค่ะ นมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ